ดีสวัสดีพี่น้องวันนี้มาขอกับสองสาแขกมาเนาะวันนี้สาแขกกับสิพาท่านผู้ชมไปซอยบุญเนาะของซอยบุญค่ะกันประมาณ ก็สิมีเงินมีดอกไม้มีขาวเนาะเดี๋ยว ไปกันเลยพี่น้อง ตาพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งกล่องลังกันเลยเนาะเอื่อยเพิ่นก็มาแล้วมาแล้วบ่ มาแล้วโอ้พังนี่ขี่รถถีบไปซอยบุญ อันนี้เป็นเวลา6 โมงกว่าพี่น้องเกือบ7 โมงแล้วเนาะ ไปวันนี้ตามกันไปเบิ่งกันเลยเนาะ ก็สิเป็นหมอง คนตายเนาะพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าก็เฮ็ดบุญน้ำหั้นนะ นี่ บ่ทุ่มกับฝาไปสีขาวพี่น้อง แต่สักแค่ก็บ่ได้กินข้าวนี่เนาะก็สิเอาเมื่อกินอยู่เฮือน
เฮ็ดนั่น บ่มีมือถือเนาะ
นี่เขาเจ้าซอยบุญ เดี๋ยวเบิ่งกันค่ะเนาะ ประมาณ <coughs> ก็สิมีเขาเจ้าจด ว่าซอยเท่าใดประมาณเท่าใดเท่าใดเนาะเขาเจ้าก็สิจดไว้มัน อันนี้ก็สิเป็นกองบุญพี่น้อง อันนั้นสิเป็นโต๊ะตังเขาจะนั่งกินข้าวเนาะผู้ใดอันนี้ <laughs> ว่าตา
ใจเย็นๆ ไปเนี่ย
ของข่อย
เอาหรอกถาม
ซื้อจังได้ ก่อนโทรบ่
เบ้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  มาใส่นี่
นี่
ไม่ย่างของไผ
แค่ทุ่ง
ฮะ
แค่ทุ่ง หรือว่าสิเป็นดอกแค่ก็ได้
5,000 กีบ มาเก็บเงินที่ทอเขานี่
ฮัลโหล
10,000
15,000
ผู้ชายคนก็ตื่นเนาะ
เขาไปนี่
พี่น้องว่างไป
ไปนี่
ซอยบุญจะสินกินข้าวกินน้ำจังคอยเมื่อเนาะ
ป้าตาป้าตาตาเห็นนะ ป้าตา
ฮัลโหล
ไปกะเก็บของกินหายพี่น้อง
แถมหนึ่งค่า
โอ้ขอบคุณค่ะ นี่ก็สิมื้ออะไรพี่น้องสักแค่กระไดของกินนั่นแหละเนาะ เพราะว่าปกติก็สิกินข้าวอยู่นี่แหละแต่ว่าผู้ใดฝ่าเมื่อมีเวียกมีงานกะ เมื่อนะพี่น้องเนาะสักแค่ก็มีเวียกมีงานพี่น้องเพราะว่าบ้าทุ่งกับฝ่าไปซีข้าว
ฮัลโหลฮัลโหล
ข้าวกินก็ย่างน้อยนึงเลยเนาะ
เอา เขามา
เพิ่นไปซีแล้วก็เพิ่นก็สิซื้อเหล็กตะปูออกหน้าไป
เวลากาเกียมเด้อเนาะเพราะว่าเป็นของ
ปลูกเทงนาต่ออะไรพี่น้องเพราะว่าเทงนั้นบ่ทันแล้วเนาะ
เฮากับมาแล้วเนาะหลายหลายคนโอ้ดีมุกดีใจหลายเนาะที่เห็นพี่เห็นน้อง
ก็ซื้อทยอยซื้อเทื่อเล็กเทื่อน้อยถ้าสิเอาบาทเดียวก็ งบก็บ่พอนะพี่น้องก็เลย
มา เพราะว่าน้ำแม่ใหญ่เฮา
ซื้อเทื่อเล็กเทื่อน้อยไป
มันเป็นลูกหักหลานแท้ของเราเนาะสำหรับตัวดีก็ดีมุกดีใจหลายไปในการเรียนเนาะ ทำอาภาพเนาะ ดีใจหลาย
แล้วก็เดี๋ยวไปเบิ่งตอนหอดเทือนก็เลยเนาะว่าสักแค่ใดอีหยังแหน่เนาะเพราะว่า คนที่เก็บอาหารให้หันกะเป็นเซียว เป็นพ่อของ โมหันนะพี่น้อง เป็นพ่อของโมเนาะเพิ่นกะ ว่าแถมน้ำอิด <laughs> แถมน้ำอิดค่าทายหูเพิ่นว่า <laughs> โอ้สาวๆเพิ่นไปซอยบุญพี่น้อง ป้าดคือบ่เอาต้นดอกเข็มไปเลยนาง <laughs> ห้อยสาวแดงเบิ่งกล่องเนี่ยนะ <laughs> สาวสำหน่อยค่ะ สาวบัดนี้อันนี้แม่เพิ่นก็ซอยยาพี่น้อง เดี๋ยวก็สิมากินข้าวกันเลย ที่แม่ล้างมือกันแม่กินข้าว แม่เพิ่นมาแต่จำศีลแหละพี่น้อง
จะจองไว้น้อยหนึ่งนะ
จองไหววะ นี่ว่าทุ่งเอาขาวไปซีสอบ ว่าสิได้อยู่บ่50 โล เป็นกระสอบหน่อย นี่แม่ไปซื้อบุญกลับมากะบ่หายคนหูดินแต่น้ำลายเว้ยคนนี่เว้ย เนอะ แมงบ่แมววะเอ้ย อีหลาเอ้ย อีหลาก็บ่ท่านได้กินข้าวแมวว่าท่านตีข้าวให้เลยลูกหิวหรือว่าลูก เดี๋ยวแม่แต่งผ้าขาวก่อนเด้อ เดี๋ยวแต่งผ้าขาวก่อนพี่น้อง โอ้ยมืด มืดอีดีเลย โอเคพี่น้องวันนี้สักแค่กันสิเก็บมาถวยก่อน ใส่ของอยู่ของกิน อันนี้สิเป็นขัวนะพี่น้องขัวหมูใส่หมักสะเวอร์ แต่อยู่ฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นหมากอิหยังก็บ่ฮู้นะพี่น้องเนาะ หมักสะเวอร์แล้วก็สิเป็น แครอทสีส้ม แล้วก็สิเป็นเห็ดหูหนูพี่น้องแต่แค่ก็บอกแห้งบ่ได้เจ็บปากพี่น้องเพราะว่าใส่กินหมกม่วงเมื่อวานนี่เนาะก็เลยเจ็บปากอะไรอีกอย่างก็แค่กินข้าว เฮิงๆเลยแหละแต่เฮิงล่ะ กินข้าวยำแห้งเนาะพอดีไปถึกกัดถึกซบเจ้าของ <laughs> กัดถึกแบบสิงอยู่ในไหนหั้นนะจ้ะอู้ยเจ็บขนาดเลย อันสิเป็นขัว กินหอมเลยพี่น้อง อันนี้สิเป็น อันลาบหมูเนาะพี่น้องเนาะลาบหมูแต่ฟังลาวเพิ่นเอิ้นว่าก้อยหมูพี่น้อง ก้อยหมูนั่นเองเนาะ นี่ ได้ขัวกับก้อยเดี๋ยวปองกันพี่น้อง อันนี้สิเป็น ข้าวปุ้น ขนมจีนพี่น้องขนมจีน อันนี้สิเป็น น้ำยาน้ำจีนนะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิได้ ขนมอมสองก้อน แล้วก็ นี่พอเพิ่นก็แถมมาอีกถุงหนึ่งเนาะขัวจองมาให้แม่ซะ เพราะว่าได้ขวดถุงหนึ่งไว้แล้วก็ป้าให้แม่แล้วก็ก่อยแม่บ่ทันมีเนาะซะแค่ก็สิแบ่งก่อยให้แม่นะ เพราะว่าต้มบ่ได้พี่น้องต้ม ถ้ามีก่อยมีหลาบก็สิมีต้มหมูนะพี่น้อง นี่พี่น้องของกินเฮาก็ได้เลยเนาะอันนี้สิเป็น ลาบหมูอันนี้สิเป็นขัว หมักเสเวอร์กับ แครอทแล้วก็หรือว่าสิเป็นเห็ดหูหนูเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มีตอนหมูอันนี้สิเป็นขนมจีนพี่น้อง ยาน้ำจีน แล้วก็สิจองไว้ให้แม่นำในท้องเนาะมาพี่น้องมากินน้ำกันเด้อ ผมจะเบิ่งพี่น้อง แห้งแห้งในเดี๋ยวนี้ ฮะไรแต่สิขวำฮะไรแต่สิเพกต่อบางที อย่าให้เขาถอดแพนเพิร์ดออกให้เพื่อนพี่น้อง <laughs> เพราะว่ามันเต็มเนาะแพนเพิร์ดอันนี้ของเมื่อวานนี่สักแขกก็เอามาใส่น้ำอีกนะพี่น้องเพราะว่าน้องก็เงียวบ่หลายเนาะ สักแขกก็เลยมาใส่เพิ่นกลางคืนน้ำของกลางเว้นนะ เพิ่นเงียวบ่หลายก็เลยมาใส่เพิ่นกลางคืน แท้จริงเขาว่าได้ประมาณ12ชั่วโมงเนาะ <laughs> อันนี้อีแม่ชายหายบักเฮิงเลยนี่อีแม่ประหยัดเงินนั่นหรือเนาะ เดี๋ยวเงินก็สิบ่พอซื้อข้าวให้ลูกกิน ก็เลยใช้แพมเพิร์สใช้แต่กลางคืนกลางเว็นก็แม่บ่ใช้ให้ ให้เงี่ยวใช้ผ้าอ้อมเลยโลด <laughs> มามาพี่น้องกินข้าวบัดนี้นอนอยู่ได้อลูกเด้อจ้องว่าให้แม่เด้อโน่นบางคน ไปดังแห้งลายนี่เหินเหิน เอาก่อนนี่เอาก่อนนี่เอาก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนนี่ กันนี่กันนี่กันนี่หมวกกะคาบหัวละหมวกค่ะ ฮะ ของอีหยังหัวใหญ่นี่หู ของอีหยังหัวใหญ่ๆนี่หู <laughs> หัวใหญ่หมวกกะคับหัวแล้วเด้ หมวกหัดขมองแล้วเด้ <laughs> อ่ะแม่กินข้าวก็นอนหรือ นอนหลินเด้อ นั่งหลินเด้อแม่กินข้าวกันเด้อเดี๋ยวแม่ที่ข้าวให้กินเด้อลูกเด้อยินบ่ แดน <laughs>
เออ
เอาไหม
ลาบหมู
กินข้าว มาทุ่ง
เดี๋ยวเลยพี่น้อง
<laughs> มาทุ่งเอากินข้าวพี่น้องมามากินข้าวนำกันเด้อแสบๆมันนี่
หายแล้ว
โอ้ยแบงีงีแล้วเว้ย เบิร์ดเบ้พี่น้องบางเบ้ข้างๆบ่เอาเพิ่นเขียดนะคะเพิ่นหายจนมีน้ำตาโอ้ย โอ้ เบ้บ่ลูกวะมามามาแม่สิเอามา มามามาพี่น้อง กินอีดอกไม่กงเพิ่นบ่ยอมให้อันนี้ให้แม่โอบนาง <laughs> ให้แม่โอบนางกินข้าวน้ำ แม่ก็เลยบ่ได้อัดให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะอัดสำนี้มามาพี่น้องมากินข้าวนำกันเนาะ เอาล่ะพี่น้อง สักแค่ให้เบิ่งหมอไฟนี่เนาะ พอได้หูก็คอมเมนต์มาบอกสักแค่นะพี่น้องว่าเป็นหยังเนาะ จะมันเป็นน้ำหมอเป็นน้ำอีหยังพี่น้องจะมันเป็นน้ำอันนี้หรือบ่เนาะอันนี้สิเป็น ของเก็บ หมอแบงค่ะว่าเนาะแบบมันสิแบงไฟมาใส่นี่น้ำมันนะพี่น้อง เวลานี้ค่ะก็สิเสียบนี่เนาะ นี่ แดงบวกลบเนาะ แต่บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยัง เพียงขาวมาอยู่บ้านปึ๊บนี่ ไฟนี่มันบ่ขาวเนาะ บัดพ่ออันนี้กับอันนี้มามัดกันนี่มันก็ไฟขาวอยู่เจ๊ๆๆคิดว่าเป็นน้ำหมอบ่หรือเป็นน้ำหยังเนาะพี่น้องเนาะ หมอนี่ก็เก็บแสงอยู่ตลอดอยู่เก็บไฟมาใส่เห็นบ่เสียบนี่ อันแผ่นมันก็สิอยู่ทางหลังคาพุ่นเนาะทางหลังคาเฮือนพี่น้อง แต่ก็บ่ได้คิดว่าเป็นน้ำกรดมันบ่เนาะ คิดว่าหมอไฟมันเสื่อมแบบคือเบ็ดเสื่อมอิหยังเสื่อมหั่นนะ ก็เทน้ำกรดเก่ามันออกซื้อน้ำกรดใหม่มาใส่เนาะ เนี่ยก็เหลือไปแก้วหนึ่งเหลือน้ำกรด เอามาใส่ก็คือเก่าพี่น้อง กะพอเอามาเสียบนี่กะบ่ได้อีกเนาะบ่ฮู้ว่าเป็นหยังคิดว่าอันนี้ตายพี่น้องก็ซื้อมาใหม่แล้วนี่เด้บ่ถุงซื้อมาใหม่เด้อันสีแดงตัวนี้ อันนี้อันเก่าอันนี้อันใหม่ซื้อมาแล้วก็ลองเสียบเบิ่งกับไฟบ่เข้าอีกเนาะพี่น้องเนาะก็ลองไปเสียบของคนอื่น ผู้ใดใส่แผ่นเก็บแสงคือกันก็เข้าพี่น้องแต่ว่าถ้าอันเก่านี่ไปเสียบของเขาหั้นกะ อันนี้ตายพี่น้องหม้อนี่ก็น่าสิเป็นแบตเสื่อมคือกันเนาะแบบให้ฮู้ว่าหม้อเป็นหยังหรือเป็นนำหม้อหรือเป็นนำหม้อแบงนะพี่น้องก็คอมเมนต์มาบอกนี่เด้อพี่น้องผู้ใดเคยใส่เคยหยังเนาะว่าปีนี้ก็ว่าสิบ่ซื้อแล้วพี่น้องเพราะว่าซื้อคุปีคุปีแล้วก็สิว่าสินี่เนาะสิใส่ตะเกียงนี่พี่น้องตะเกียงใส่น้ำมันเอาแบบนี่แตะกอนก็ไต่ตะเกียงและอยู่หน้ามีไต่ตะเกียง โอเค พี่น้องสักแค่ก็ขอจบคลิปเนาะถ้าให้มาก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสักแคมเด้อพี่น้องฝากกด